สวัสดีวันชาตินอร์เวย์นะคะ วันที่ 17 พฤษภาคมนะคะของทุกๆปีนะคะ เป็นวันที่ประเทศนอร์เวย์เขามีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือในปีคริสตศักราช 1814 ค่ะทุกคน วันนี้สามีดิฉันก็แต่งตัวหล่อมากค่ะ ใส่สูทมานะคะ เราก็จะมาฉลองกันที่เมืองออสโลนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ค่ะ จริงๆแล้วไหมกับสามีเราไม่ได้อยู่ที่เมืองทรุมเซอกันนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะคะ เราอยู่แถวเมืองออสโลค่ะ จริงๆก็อยู่นอกเมืองนิดนึงนะคะ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมากนะคะ ฉะนั้นทุกๆปีไหมกับสามีก็จะมาฉลองกันที่นี่ค่ะ และปีนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ที่ไหมมาเฉลิมฉลองที่เมืองออสโลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันเด็กของประเทศนอร์เวย์นะคะ ทุกคนก็จะแต่งตัวสวยงามออกมานะคะ หรือว่าใส่ชุดประจำชาติกันค่ะ ก็ข้างหน้ากางเกงแดงนี่ก็คือเป็นน้องๆที่จะจบจากมัธยมนะคะ ซึ่งเรียกว่าเนี่ยค่ะ ซึ่งเรียกว่ารุสนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พระราชวังของประเทศนอร์เวย์นะคะ ซึ่งพระราชวังนี้กษัตริย์ก็จะมายืนโบกมือต้อนรับเด็กๆนะคะ ที่เขามาเดินขบวนกันตอนเช้าๆนะคะ แต่ว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วค่ะ เราก็เลยไม่ได้มีรูปเดินขบวนให้ทุกคนดูนะคะ ส่วนข้างหน้าจะเป็นสวนค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงที่มีการเฉลิมฉลองกันนะคะ ซึ่งข้างหน้าเขาก็จะมีการประดับธงของประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วคนที่นี่นะคะเขาก็จะแบบมาเดินเฉลิมฉลองกันแบบนี้นะคะ เป็นชุดประจำชาติชุดบูนาดนะคะ หรือว่าผู้ชายก็ใส่สูทก็ได้ค่ะ ส่วนใครไม่มีชุดบูนาดก็เราแต่งตัวสวยๆนะคะ ก็มาเฉลิมฉลองกันได้ค่ะและจะกระซิบบอกทุกคนนะคะ ว่าชุดบูนาดที่ผู้หญิงเขาใส่กันนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาสูงมากๆเลยค่ะ บางชุดนะคะ 3-4 แสนเลยนะคะ ทุกคนคือไหมเนี่ยยังไม่มีปัญญาซื้อค่ะทุกคนก็เลยใส่ชุดธรรมดาแบบสวยๆไปก่อนนะคะ ก็ที่นี่นะคะ เวลาวันชาตินะคะ เขาก็จะมีการทานอาหารประจำชาตินะคะ ไม่ใช่อาหารประจำชาติ อาหารที่เขาทานช่วงวันชาตินะคะ ก็คือ ลองเดาสิคะคืออะไร ก็คือไส้กรอกนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เด็กๆนะคะ ไส้กรอกกับไอศครีมค่ะ ซึ่งก็งงนะคะว่า เอ๊ะ วันชาติเขาเฉลิมฉลองในการกินไส้กรอกกับไอศครีมนะคือน่าจะเป็นสมัยก่อนนะคะ ที่เขาไม่ได้มีอาหารหลากหลายนะคะ ทุกคน แต่ว่าเอาเป็นว่าคลิปต่อไป ไหมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในช่วงไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ คลิปยังไม่จบนะคะทุกคน